Gotta catch 'em all.
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Hungry TV เราก็ได้มาต่อกันในภาค3นะ Tomb Raider ภาค3ไปเล่นกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มาก ต่อจาก part ที่แล้ว ท่านผู้ชมคงดูเข้าใจกันนะ เพราะว่าผมแปลไม่เก่งจริงๆ เฮ้ย ถอยไป ฉันจะยิงนะ เอามันออกไป เขา cutscene ไว้ เอาชิบหาย ผมไม่รู้ว่าเสียงมันดังเกินไปไหมขอปรับ น่าจะไม่ค่อยดังนะ
Got another one.
เฮ้ย ฉันจับได้คนหนึ่งแล้ว เธออยู่ข้างล่างนี่อ่ะ เธอตายหรือยังล่ะ ไม่อะฉันไม่รู้
Outsider, we know you're here. There's
ออกมานะ ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่ให้วิ่งแล้ว เชี่ย ปืน ออกไปนะ ออกไปจากฉันในพวกสวะ แปลเอง เขาไม่ได้พูดกันอย่างนี้หรอก แปลคำหยาบเอง เอาเฮียติดอะไรครับ
Find anything?
หาอะไรเจอบ้างไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยฆ่าเธอ
You're gonna die!
เผาแม่งซะเลย เธอจะตายในนั้นนะไอ้โง่เผื่อผมเติมให้เอง ออกมานะออกมา ให้เราไปทางนี้ถูกไหม อ้าวแม่งย้อนกลับมาที่เดิมมั้ยน่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแหละ นายคิดว่าไงล่ะ เธอน่าจะตายแล้วแหละ เฮ้ย ดูให้ดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนข้างล่างนั้นเจออะไรบ้างไหม ไม่เจออะไรเลย ฉันกำลังจับตาดูอยู่ ชิบหายเอ้ย เออ โดนแล้ว ยิงสองลูกไม่โดนโคตรกากเลย <laughs> เฮ้ย เอาสนุกกูคืนมา กระโดดจับ อย่า
See what he's got. Wallet.
เฮ้ย ดูที่มันได้อะไรมา เฮ้ย ไหนขอดูหน่อยสินะได้อะไรมา ได้กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์นะ
So what came in?
มันน่าจะเป็นขี้นะเท่าที่นายได้มา
Looked like some kind of research ship.
Should be some good stuff in it. We'll find out soon.
น่าจะมี ของที่ดีอยู่ในนั้นนะ
We got a crew towing it in now.
เราจะไปหาของที่นั่นในเร็วๆนี้
Think we'll get any new recruits out of this bunch? Fuck, man, I don't know.
ไม่รู้ fuck man I don't know กู ไม่รู้
Better for them if they just die now.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาคุยเรื่องอะไรกันครับ น่าจะไปหาของอะไรสักอย่างใน
What's going on down there?
เอ้ย
Everything okay?
ในเรือ <laughs> ลงมาตายห่า เฮ้ยซาเวต ขึ้นไปไงเล่า อ๋อ กระโดดจับก็ไม่บอก
Lara, are you there?
ลาล่าเธออยู่นั่นไหม ใช่ฉันอยู่
I can see smoke coming from the old ruins.
ฉันเห็นควันไฟตรงจากอะไร
Are you okay?
อะ
Oh God,
สิ่ง ก่อสร้างเก่าๆ
Roth, I'm in trouble. They're killing people.
โอ้กอดโรสฉันไม่อยากเชื่อเลย พวกเขาฆ่าผู้คน
Men, I don't know why.
อะไรใคร
I had to kill some of them.
ผู้ชาย น่ะฉันไม่รู้ว่าทำไม
I had no choice.
ฉันฆ่าพวกเขาไปแล้วเพราะฉันไม่มีทางเลือก
Can't have been easy.
นั่นไม่ใช่ เรื่องง่ายๆ
It's scary just how easy it was.
เลยนะน่ะ ฉันกลัวว่ามันจะ
You've got to warn the others, Roth.
ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิ
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
ไม่ต้องเป็นห่วง
I'll try.
อ๋อ อันไหนแปลไม่ได้ผมจะขึ้นซับให้แล้วกัน ให้ไปทางนี้หรือเปล่า กูไม่รู้กูมาสำรวจ ดูเหมือนว่าจะไม่นะครับ เต็มกระเป๋าเต็ม เจออะไรกูไม่เก็บ เจอวัดหรือว่าอะไร ดังดึง distract shoot arrow
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
อะไรอะ อ๋อ ไอ้เหี้ยทำไมภาพ มัน
Get a hunting party down there.
เบลอวะ
No, Father Matthias went himself.
เออ
Told us to stay out. What?
What the fuck
I don't
โคตรเหี้ยเลย
get another girl for the ritual.
เรียบร้อยดิ
You got some fight, outsider.
คิดว่ามึงเก่งเหรอ ขนาดภาพเบลอกูยังยิงพวกมึงตายได้เลย ไอ้พวกกระจอก โอ้ตัวพวกนี้กากครับ โอ้โห สู้หัวหน้าแม่งก็ไม่ได้ กูตายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ภาคที่แล้ว ภาพมันก็ยังเบลออยู่เว้ย หายเบลอสักทีดิ เข้ามาในที่ไหนสักอย่าง
She's in here somewhere. Find her.
เฮ้ย เธออยู่ในนี้ สักแห่งแหละ
That's her? Kill.
หาเธอซะ
Kill her! She's too much trouble.
ฆ่าเธอซะมันอะไรสักอย่างนะ ให้ทำอะไร
You two, check that side. Got it.
มึงด้วย ไปเช็คทางนั้นดิ ได้เลย อ๋อ ให้เรายิงตรงนี้ ไม่บอกไอ้เหี้ย
What was that?
เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เงียบเงียบ โอ้โหแหลกสลัดผัก มดไม่ตอม ไม่เกี่ยว เฮ้ย stealth kill
Keep looking! She's gotta be here somewhere!
เอา ให้กด E ก็ไม่บอก
Find anything on that side? No! Not a damn thing!
ไม่ ฉันหาเหี้ยไม่เจอเลยอะ
Watch it. How far down does it go?
เฮ้ย เธอน่าจะไปไกลแล้วมั้ง อะไร มองจากด้านล่างไปไกลๆนะ น่าจะเข้าไปในทะเลถ้ำในทะเลซะละ
No. I don't think so.
ไม่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เรียบร้อย เดี๋ยว ไม่มีใครเห็นหรอก เออ เธออยู่ตรงนั้น กูมองไม่เห็นมึงไง อ้าว เฮ้ย ระเบิด ระเบิด พ่อมึงดี เผาซะ
Move to the upper level!
เอาไอ้เหี้ย มาปะล่ะ มาปะล่ะ มึงจะเอายังไงอะฮะ โอ้ยไอ้พวกกระจอก ผมแค่ โอ้ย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  โอ้ย สไลด์ วิ่ง ลงมาได้ปุ๊บวิ่งครับ ไป เข้าไปทางซอก
I can do this.
ฉันทำได้นะ โอ้โห เป็นกูกูหล่นแล้วเนี่ย เป็นกูขึ้นไม่ได้หรอก ลาล่านี่ สาวประสบการณ์ เอาชิบหาย ชิบหาย สาวมากประสบการณ์นะ แถมแอร์แบ็กก็ใหญ่ด้วย ไม่เกี่ยวเลย <laughs> What the fuck โอ้โอ้แสงแฟลช อ๋อ ขึ้นมาถึงฝั่งแล้วสินะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงปืนนะครับ เสียงใครอะ เสียงรถเหรอ ออกไป ออกไปจากตรงนี้ได้ พวกหมาเวร ผมพูดว่าหมาเวรเองแหละ
Roth, I'm coming!
รถฉันมาแล้ว ส่งอะไรมากูไม่เทรดโว้ย โอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอ เอ้ย ที่คุณยังรอด
It's good to see you too, girl.
พระเจ้าไม่ได้ทำ ไม่ช่วยอะไรฉันเลยนะ
Sorry that I didn't remember your
มันดีนะที่ ฉันเจอเธอ เธอเป็นสาวน้อย ขอโทษทีที่ฉัน อะไรวะ ไม่เป็นไรหรอก มันน่าจะดูแย่ เลยแหละตอนเนี้ย
Have you heard from any of the others?
ฉันได้ยินอะไรจากคนอื่นไหม โอ้ย
Wait, what are you doing?
อะไรวะ
The wolves took my food pack.
เดี๋ยวก่อน
The transmitter from the lifeboat's in it.
คุณจะทำอะไร น่ะ
If we don't get that back,
ไอหมาป่ามัน เอาอาวุธเอ้ย
we're not getting off this bloody island.
ไม่ใช่อาหารไปนะ
You need bandages, morphine, antiseptic.
แล้วเขาต้องการที่จะเอากลับมานะ
Also in the pack.
ใช่แต่ว่าเราต้องทำแพ็คก่อน
Exactly.
มันอยู่ในแพ็คทั้งหมดนั่นแหละ มานี่เร็ว
Oh no. No, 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 no.
ไม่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 
No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
ไม่ ห้ามทำอย่างนี้กับฉันที่
Okay.
โอเค โอเค ลากรถ อ๋อแล้วก็จะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
Thank God he's still alive.
หรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้าที่เขายังรอด เสียงหมาหอน หมาป่า โอ้โห มองอย่างนี้ปุ๊บ โอ้โห
Wolf tracks.
รอยเท้า
Oh God, what am I doing?
ไม่นะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
The pack's up there somewhere.
กระเป๋าอยู่ตรงนั้นที่ไหนสักแห่ง แน่ๆ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า แล่เนื้อไม่ได้เหรอ เนี่ย เนื้อหมาป่า เราต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องขึ้นทางนี้บ่ กระโดด นั่นแหละ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เรื่องแสงอะไร แต่กูไม่ไป ขี้เกียจเก็บ
These ruins. Kamakura period.
คามาคูราพีเรีย
Is all this part of Yamatai?
จะไปยังไงล่ะเนี่ย เอ้า กูกดเจออะไรเนี่ย อะไรโบราณ
This must have belonged to a US Marine.
ช่างมัน ไปยังไงอ่ะ อ๋อ ขึ้นบน โถทางก็ไม่บอก กระโดดทางนี้หรือเปล่า กระโดดไม่ถึงอะ หอหนาพี่มึงอะ ไอหมาเวน โอ้อ้อมมาซะไกล อ้าวชิบหายแล้วกู เดินอ้อมทางนี้ก็ได้นี่หว่า กูเป็นเหี้ยอะไรกระโดดไม่ข้าม What the fuck เจออะไรข้างบนครับ ขึ้นไปเอ้โอ้ โดด What the fuck โอ้ฟ้าผ่าแล้วเสียงเพลงแม่งโคตรระทึกขวัญ กด E ดิ กูจะขึ้นไปไงล่ะ อ๋อ วิ่งไปมันยังไม่ได้สอนให้กด E ไปลอล่าเอ้ยลาล่าหรือลอล่าช่างมันนะ
The pack's in there.
นั่นกระเป๋าอยู่ในนั้น จุดไฟหน่อยลอล่า ฉันไปแล้ว เอ้ยมึงไม่ยิงเลยล่ะ
I just want the pack.
เสียงแล้ว
That's all.
ฉันอยากได้กระเป๋าแค่นั้น นั่นไง มีคนโทรมาเดี๋ยว
Got it.
ได้ละ
Okay. Got to get this back to Roth.
เอาละฉันต้องกลับไปหารถ เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว F E F แล้วก็ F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  แทงมันแทงมัน เอามันให้ตาย เล่นผิดคนแล้วหมาน้อย
Oh, that was close.
เกือบไปแล้วไหมล่ะ มึงก็รีบไปดิ หาร้อยอีกตัวมากัดมึงไง ไปดับไฟซะ กดเชี่ยอะไรดับไฟวะกูลืม อ๋อกดชิป ตายห่าแน่เลยกูว่า ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย กูต้องไปเริ่มใหม่ที่ในถ้ำหรือไม่ โอ้ไม่ต้องเว้ย กูต้องลงทางไหนเนี่ย ลงทางนี้ก็เสือกเจ็บอีก อ้อลงทางนี้โอ้ ตาสายตากู เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ย ไม่มีไฟอ่ะ ช่างมันก่อน ขึ้นไปดิ ลงแบบ hardcore โอ้โห อิงแบบ แม่งเดินช้าเหลือเกิน โรถกลับมาแล้ว
Right. Let's get you patched up.
เอาละ ฉันต้องอะไร รักษาพยาบาลแบบเบื้องต้นนะน่าจะประมาณนั้นน่ะ แปลได้เท่าที่แปล เฮ้ยรถฟื้นแล้วนะรถ น่าจะสาหัสอยู่นะเพราะหมาแม่งกัดขาเวอร์เลยอะ อะไรแอบปิ๊งกันไหมเนี่ยฮะ ไม่เอานะ
It's not bad.
หรือว่าโรถเป็นพ่อมัน ก็ไม่เลวนี่
But is a young lady like you learn to do a thing like that?
ก็ไม่ได้เลว ร้ายมาก ฉันไม่คิด ว่า
Late shift at the Nine Bells.
young lady อย่างนั้นจะทำได้นะ
Wolf's got nothing on a broken bottle.
เรียกไงวะ
Hey,
วุมาป้ามันทำได้ แค่
you got it.
ทำแค่แก้วแตกนะ
Nice work.
เฮ้ยเธอทำได้
So I
ทำงานได้ดีมาก
assume the plan is to take that up to the radio tower.
อะไรแผนที่จะขึ้นไปบน
It should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
radio tower นะครับ จะแปลไงดีวะเนี่ย ดูสิลาล่า
Lara,
ลอล่า
we need to
Send out that SOS.
เราต้องไปส่งสัญญาณ
And I'm not climbing anytime soon.
ช่วยเหลือที่นั่นนะ ฉันไม่สามารถปีน
Yeah, I was afraid you were going to say that.
ได้ ในเร็วๆนี้ นะ ใช่
You can do it, Lara.
ฉันก็กลัวเหมือนกันอะไรสักอย่าง
After all,
เธอทำได้นะลอร่า
you're a Croft.
หลังจากนั้นเธอจะเป็น
I don't think I'm that kind of Croft.
ครอฟ
Sure you are.
ฉันไม่อยากจะคิดว่าฉันจะเป็นครอฟได้นะ
You just don't know it yet.
ชัวร์เธอ ทำได้สิ เธอคงไม่รู้สินะ อะไรสักอย่าง
Well, let's hope I'm a fast learner then.
ดีอะ ฝันของฉันจะได้เร็ว
Just
จะได้มาไวๆ ขึ้น
be careful, Lara.
ดูแลตัวเองด้วยล่ะลอล่า ดูแลหรือว่าระวังอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เอาทำหน้าเหวออีกเอ้า อ๋อภารกิจให้
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
เธอต้องใช้ขวานนั้นในการปีน กำแพงที่มันเป็นหินๆแบบนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะ เนื่องจากการบ้าน เด็กมัธยมเนี่ย เยอะ ผมก็ต้องมีเวลาบ้างนะครับ ผมก็ต้อง จบคลิปไวหน่อยนะ เพราะว่า การบ้านนี่เยอะจริงๆ เด็กม.ปลายเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆคุณเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า บาย
ピカチュウ。